สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านโนนแสนสุขค่ะ ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นจ้า คันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือเพลาลอยค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร 80ค่ะ ยาวอยู่ที่ 3 เมตรจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งเดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆค่ะ คันนี้จะเป็นรางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ อันนี้ก็คือช่วงล่างเด้อค่ะ ซับดำให้แข็งๆจ้า คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณบ่เกิน5ตันจ้า ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 ค่ะ คันนี้ก็จะเปิดได้ 3 ด้านค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้า ด้านในเป็นกระบะเขียวจ้า เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวด้านข้างให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะเอิ้นช่างบอยมาเปิดข้างให้ FC เบิ่งจ้า อันนี้บ้านลูกค้าเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวการเปิดด้านข้างให้เบิ่งนะคะ ราวด้านบนกะถอดออกได้จ้า แต่อาจจะต้องมีกากบาทนี่ค่ะ หรือว่าประแจไขเป็นน็อตเบอร์ 21นะจ้า เพราะว่าป้องกันการแบบมันหล่นหายหรือว่าเสียงดังค่ะ อันนี้มันก็จะมีน็อตให้พร้อม ด้านข้างเปิดออกได้จ้าใช้งานง่ายๆ คันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือเพลาลอยค่ะ ถ้าเป็นเพลากระบะก็จะอยู่ที่ 38,000 บาทจ้า คันนี้ราคาอยู่ที่ 47,000จ้า ส่งฟรีขอนแก่น สารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดจ้า นี่ค่ะด้านข้าง เดี๋ยวให้ช่างบอยเปิดให้เบิ่งค่ะ นี่จ้าใช้งานง่ายๆค่ะ สีสันลูกค้ากะเลือกเองได้เด้อค่ะ มีหลายสีบ่จำเป็นต้องเอาสีส้มเหมือนรถไถก็ได้จ้ามักสีใดก็จัดเลยจากช่างบอยนี่อะค่ะก็ด้านหน้าก็จะมีหมวกมีบันไดมีกล่องเครื่องมือให้ทุกคันจ้าลูกค้าอยากได้แบบใดสั้นยาวสามารถแจ้งได้ค่ะ เดี๋ยวต่อคันนี้ช่างบอยก็จะไปส่งรุ่นเพลาหกล้อค่ะ อยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดโคราชมื้ออื่นจ้า